เป็นไง หน้าฉ่ำวาววาวมากเลยใช่ไหม คุณขาถ้าตอนนี้ใครเรียกป้าตบปากฉีกตบปากฉีกเลยนะคะ ต้องบอกเลยวัย 50 บวก ผิวหน้าได้ขนาดนี้ เคล็ดลับดิฉันดีมากหลักร้อย แต่ว่าเป็นไง
ตอนนั้นนะเป็นฝ้าเต็มหน้าเลยให้ดูจุดด่างดำบนใบหน้าสิดูเครียดมาก ยิ่งปล่อยไว้นานยิ่งฝังลึกอายุเริ่มเยอะปัญหาริ้วรอยมันก็ตามมาเนาะทุกคนร่องแก้มตีนกามาเต็มไปหมดเลยลุมเล้าเครียดมาก
เนี่ยแม่เลย search หาครีมแก้ฝ้าหน้าเด็กนิสิตครีมเกลือชมพูนี่นะ ครีมเขาผ่านการวิจัยนี่ ปลอดภัยไร้สารอันตราย
นี่พอใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะฝ้าที่เป็นจุดดำๆก็เริ่มจางลงไอ้ที่เข้มๆก็เริ่มอ่อนลง จุดด่างดำอะไรพวกนี้ก็เริ่มหายหน้าเริ่มสว่างขึ้นเนี่ยคุณขาให้ดูสิริ้วรอยร่องแก้มตีนกาอะไรพวกนี้ก็เริ่มแบบดีขึ้นดีขึ้น ผิวเริ่มกระชับรู้สึกหน้าตึง หน้าเด็กหน้าดูฉ่ำวาวสุดๆ
ชอบตรงที่ว่าใช้แล้วไม่แสบไม่แพ้อ่อนโยนมากค่ะทุกคนค่ะบอกเลยว่าของเขาเนี่ยผ่านการทดสอบและวิจัยมาอย่างดีและที่สำคัญคุณ หมอและคนดังใช้เต็มเลยค่ะนิสิตครีมเนี่ยเลยทำให้หายมั่นใจใช้จนทุกวันเนี่ยหลังจากได้ใช้นิสิตครีมตัวนี้นะคุณค่ะมั่นใจมากเลยเพราะว่าหน้าดูใสดูเด็กขึ้นมากๆใครอยากหน้าใสแต่งตึงไร้ฝ้าเซตนี้เลยจ้ะนิสิตครีม 5 กระปุก 990 คุณขายังแถมอีกนะคะสบู่อีก 1 ก้อนกระปุกไม่ถึง 200 บาทนะคะ ถ้าสนใจจิ้มไปในตะกร้าที่ปักไว้เลยจ้า